ลมเอ่ยพัดผ่านความลับในเงา เสียงนั้นเบาๆแต่ชวนให้หวั่นเรื่องจริงหรือฝันในค่ำคืนอันเงียบงันลมรำเพยพาสู่ห้วงแห่งความลี้ลับ
เนื้อเรื่องและตัวละครถูกสมมุติขึ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดตอนใหม่ลมรำเพย Channel
เสียงเครื่องยนต์ดังสะท้อนอยู่บนถนนเปลี่ยวที่ทอดยาวเข้าสู่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่กลางหุบเขาอันเงียบงันน้ำค้างเกาะกระจกหน้ารถเป็นหยดเล็กๆมองออกไปเห็นเงาสลัวของป่าทึบที่แผ่ขยายเหมือนเฝ้ามองอยู่ไกลๆ
เนี่ยเหรอ เมืองที่เขาว่ากันว่ามีคนตายไม่เว้นแต่ละวัน
ดารินนักวิทยาศาสตร์สาวพึมพำกับตัวเองขณะมองไปยังทางเข้าหมู่บ้านที่มีแผ่นป้ายขึ้นสนิมเขียนว่ายินดีต้อนรับสู่เมืองห้วยงาม เธอกำพวงมาลัยแน่นเมื่อภาพข่าวของเหยื่อหลายสิบรายผุดขึ้นมาในหัวศพทุกศพถูกพบในบ้านตัวเองไม่มีร่องรอยต่อสู้แต่ตาของพวกเขาเบิกโพลงราวกับเห็นบางสิ่งที่เกินจินตนาการเมื่อเธอมาถึงศูนย์กลางของเมืองบรรยากาศกลับหนักอึ้งแม้จะเป็นเวลาเช้าแต่ถนนกลับไร้ผู้คนเงาของต้นไม้ใหญ่ดูเหมือนจะยืดยาวผิดปกติ หลังสายฝนเมื่อคืนที่ทำให้พื้นถนนชื้นแฉะทุกย่างก้าวของเธอกระทบพื้นน้ำเฉอะแฉะดัก งอดารินเดินเข้าไปในโรงพยาบาลเล็กๆแห่งเดียวของเมืองหญิงวัยกลางคนในชุดพยาบาลเงยหน้าขึ้นจากโต๊ะต้อนรับด้วยสีหน้าอิดโรย
คุณคือคนที่โทรมาว่าจะมาดูเรื่องนี้ใช่ไหม
เสียงของหญิงพยาบาลแผ่วเบาราวกับกลัวว่าบางสิ่ง จะได้ยินดารินพยักหน้าก่อนจะหยิบบัตรประจำตัวของเธอออกมา
ฉัน ทาริน นักวิทยาศาสตร์จากสถาบันวิจัยกลางฉันมาเพื่อช่วยตรวจสอบเกี่ยวกับการเสียชีวิตที่นี่นะคะ
พยาบาลหรี่ตามองบัตรก่อนจะถอนหายใจและผายมือให้ดารินนั่งลง
หวังว่าคุณจะช่วยพวกเราได้นะ เพราะตั้งแต่เริ่มมีเรื่องนี้คนในเมืองก็ไม่กล้าออกจากบ้านหลังพระอาทิตย์ตกเลย
คืนนั้นดารินยืนมองออกไปจากหน้าต่างห้องพักที่เธอเช่าไว้เสียงแมลงกลางคืนดังแว่วแต่บรรยากาศกลับวังเวงกว่าที่ควรจะเป็นเธอเปิดสมุดโน้ต และเริ่มเขียนข้อมูลที่ได้จากพยาบาลเหยื่อทั้งหมดเสียชีวิตระหว่างเที่ยงคืนถึงตี 3ไม่มีบาดแผลไม่มีสารพิษในร่างกายทุกคนตายด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวบางคนเคยบ่นเรื่องกลิ่นเหม็นอับหรือเห็นเชื้อราขึ้นตามผนังบ้านก่อนตายเธอวางปากกาลงมองไปยังมุมห้องที่เริ่มมีความชื้นซึมขึ้นมาเป็นคราบดำที่มองดูแล้ว ชวนอึดอัดดารินเอื้อมมือไปสัมผัสแต่กลิ่นเหม็นเน่าแปลกๆทำให้เธอชักมือกลับ อย่างรวดเร็ว
นี่มันอะไรกันน่ะ
ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับวูบลงความมืดเข้าปกคลุมทันที แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือเสียงขูดเบาๆที่ดังมาจากมุมห้อง คล้ายเสียงของบางสิ่งที่กำลังคลืบคลานเข้ามา แสงไฟวูบวาบจากหลอดไฟที่ติดติดดับดับทิ้งเงาพลิ้วไหวไว้บนกำแพงดาริน ขยับตัวถอยห่างจากมุมห้องขณะที่เสียงขูดเบาๆยังคงดังสะท้อนอยู่ในความมืด มือของเธอล้วงหาบางสิ่งในกระเป๋าเสื้อก่อนจะดึงไฟฉายพกพาออกมาแสงไฟสาด ไปยังมุมห้องที่เปื้อนรอยเชื้อราเสียงขูดเงียบหายไปราวกับถูกกลืนกินโดยความมืดรอบตัว เธอกลั้นลมหายใจแนบแผ่นหลังเข้ากับผนังเย็นชื้น เสียงหยดน้ำดังเป็นจังหวะจากเพดานที่มีรอยรั่วหยดน้ำกระทบพื้นเป็นวงเล็กๆแต่ในความเงียบ เสียงนั้นกลับดังราวกับเสียงหัวใจเต้นในหูของเธอ ดารินก้มมองพื้นน้ำขังเล็กน้อยตรงหน้าแล้วหยุดนิ่งดวงตาจ้องไปยังภาพสะท้อนในน้ำสิ่งที่เธอเห็นเงาเคลื่อนไหวที่ไม่ใช่ของเธอ ไฟฉายในมือสั่นน้อยๆเมื่อเธอเลื่อนแสงไปทางมุมนั้นอีกครั้งว่างเปล่า แต่เชื้อราหน้ากำแพงดูเหมือนจะแผ่กระจายกว้างขึ้นกว่าเดิมในเสี้ยววินาที เธอถอยหลังอย่างระมัดระวังหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอกแต่จู่ๆไฟก็ดับสนิทอีกครั้งเมื่อแสงไฟกลับมาสว่างดารินยืนอยู่ที่เดิม มือจับไฟฉายแน่นราวกับเป็นอาวุธชิ้นเดียวของเธอลมหายใจเธอยังคงสั่นเธอหมุนตัวกลับไปยังโต๊ะทำงานข้างๆแล้วหยิบกระดาษโน้ตขึ้นมาบันทึกเชื้อราหน้ากำแพงมันเหมือนมีชีวิต เธอเขียนด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยก่อนจะวางปากกาลงเธอยืนขึ้น เดินไปที่หน้าต่างเปิดผ้าม่านออกช้าสายฝนที่ตกไม่ขาดสายทำให้ถนนชื้นแฉะมือทั้งเมืองยังคงมืดสนิท มีเพียงเงาของไฟถนนริบหรี่ที่สะท้อนบนผิวถนนที่เต็มไปด้วยน้ำขังเสียงหยดน้ำยังคงดังต่อเนื่องแต่ในตอนนั้น ดารินรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับจ้องจากบางสิ่ง รุ่งเช้าเสียงไก่ขันในระยะไกลไม่ได้ช่วยให้บรรยากาศดีขึ้น เธอเดินไปยังห้องโถงกลางของโรงพยาบาลพยาบาลวัยกลางคนจากเมื่อวานนั่งนิ่งอยู่ที่มุมห้องสีหน้าซีดเผือดดารินยืนมองอยู่สักพักก่อน จะเดินเข้าไปใกล้พยาบาลหันมามองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความกลัวปากสั่นแต่ไม่ได้เอ่ยคำพูดใดออกมา ดารินเลื่อนสายตาไปยังมือของพยาบาลที่กำผ้าผืนหนึ่งไว้แน่นเธอชี้ไปที่ผ้าผืนนั้นเบาๆและยกคิ้วเป็นสัญญาณถามพยาบาลเปิดมือช้าๆในนั้นคือเศษกำแพงที่เปื้อนเชื้อราสีดำดารินหยิบเศษกำแพงนั้นขึ้นมา ขณะที่พยาบาลลุกขึ้นเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรเลย สายลมเย็นที่พัดผ่านเมืองห้วยงามชวนให้ขนลุกน้ำขังตามพื้นยังคงนองสะท้อนแสงสีซีด จากดวงอาทิตย์ที่ไม่เคยดูอบอุ่นเงาของต้นไม้ใหญ่ ที่ยืนต้นตายโอบล้อมพื้นที่เหมือนป้อมปราการ ดารินเดินลัดเลาะไปตามซอยแคบของเมืองมือถือเศษ กำแพงปนเชื้อราที่พยาบาล ยื่นให้เธอเมื่อเช้าเธอหยุดอยู่หน้าบ้าน หลังหนึ่งมันเก่า และทรุดโทรมแต่ที่น่าขนลุกกว่าคือคราบเชื้อราสีดำที่เริ่มไต่ไปตามผนังด้านนอกเหมือนเถาวัลย์ เธอหายใจลึกเอื้อมมือแตะกำแพงเบาๆความชื้นซึมเข้าสู่ปลายนิ้ว กลิ่นเหม็นสาบโชยมาแต่จมูกจนเธอต้องเบือนหน้าออกไปเสียงแจกของน้ำหยดดังจากข้างในบ้านดารินขมวดคิ้วเดินตามเสียงนั้น ไปจนถึงประตูหน้าเธอยืนมองประตูไม้อันเปื้อนคราบเชื้อราที่ดูเหมือนมันกำลังหายใจช้าๆเธอวางมือลงบนลูกบิดสนิมกอดจนผิวหยาบกระด้างก่อนจะค่อยๆบิดประตูเปิดช้าๆภายในบ้านความมืดครอบงำทุกมุมห้องกลิ่นอับชื้นปะปนกับกลิ่นเหม็นสาบของเชื้อราทำให้เธออยากจะอาเจียนดารินหยิบไฟฉายขึ้นออกมาส่องไปรอบๆห้องเพดานที่เคยเป็นสีขาวกลับมีคราบดำปกคลุมเหมือนเมฆฝนเฟอร์นิเจอร์ถูกทิ้งร้างน้ำหยดจากหลอดไฟที่ห้อยลงมากลางห้องดังเป็นจังหวะเธอคุกเข่าลงสำรวจพื้นน้ำที่ขังอยู่สะท้อนแสงไฟฉายทำให้เธอเห็นรอยเท้าเปียกใหม่ๆ ที่ไม่ใช่ของเธอ เธอยืดตัวขึ้นทันทีแสงไฟฉายสั่นไหวเล็กน้อยเมื่อมือของเธอเริ่มสั่นดารินกลั้นลมหายใจฟังเสียงรอบตัวเสียงฝีเท้าช้าๆดังขึ้นจากชั้นสองเธอเงย หน้ามองบันไดไม้ที่ขึ้นราเสียงฝีเท้าดังต่อเนื่องแต่กลับไม่มีเงาใดๆปรากฏบนพื้นห้องด้านล่าง ดารินก้าวขึ้นบันไดอย่างระมัดระวังแต่ละก้าวของเธอทำให้บันไดไม้ส่งเสียงเอียดอาดเธอหยุดยืน ตรงโถงทางเดินไฟฉายส่องไปข้างหน้าอย่างช้าๆประตูทุกบานปิดสนิทบางบานมีคราบน้ำไหลลงมาเหมือนกำลังร้องไห้สายตาของเธอสะดุดกับบานประตูสุดท้ายเสียงหยดน้ำดังมาจากด้านในเธอเดินเข้าไปใกล้วางมือบนประตูความเย็นชื้นจากไม้ซึมผ่านปลายนิ้ว ประตูเปิดออก ในห้องนั้นไม่มีใครอยู่แต่บนผนังกลับเต็มไปด้วยตัวอักษร ที่ถูกเขียนไว้ด้วยคราบน้ำและเชื้อรา ออกไปก่อนที่มันจะถึงคุณดารินถอยหลังหายใจหนักขึ้นเธอควบคุมตัวเอง ให้สงบก้าวถอยออกมาช้าแต่ทันใดนั้นเธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่อยู่ข้าง หลังเธอหันกลับมาและแสงไฟฉายของเธอก็ส่องไปเจอกับดวงตาสีขาวขุ่นที่มองกลับมา สายลมเย็นพัดผ่านเมืองห้วยงามชวนให้ขนลุกน้ำ ขังตามพื้นยังคงนองสะท้อนแสงสีซีด จากดวงอาทิตย์ที่ไม่เคยดูอบอุ่นเงาของต้นไม้ใหญ่ ที่ยืนต้นตายโอบล้อมพื้นที่เหมือนป้อมปราการดาริน เดินลัดเลาะไปตามซอยแคบของเมืองมือถือเศษ กำแพงปนเชื้อราที่พยาบาลยื่นให้เธอเมื่อเช้าเธอหยุดอยู่หน้าบ้าน หลังหนึ่งมันเก่า และทรุดโทรมแต่ที่น่าขนลุกกว่าคือคราบเชื้อราสีดำที่เริ่มไต่ไปตามผนังด้านนอกเหมือนเถาวัลย์ เธอหายใจลึกเอื้อมมือแตะกำแพงเบาๆความชื้นซึมเข้าสู่ปลายนิ้วกลิ่นเหม็นสาบโชยมาแต่จมูกจนเธอต้องเบือนหน้าออกไป
บ้านนี้ทำไมเหมือนไม่มีชีวิตกันนะ
เธอพึมพำกับตัวเองเสียงแว่วเล็กๆจากความเงียบทำให้เธอสะดุ้ง ดารินขยับเข้าไปใกล้ประตูไม้อันเปื้อนคราบเชื้อราที่ดูเหมือนมันกำลัง หายใจ ช้าๆเธอวางมือลงบนลูกบิดสนิมก่อจนผิวหยาบกระด้างก่อนจะค่อยๆบิดประตูเปิดช้าๆภายในบ้าน ความมืดครอบงำทุกมุมห้องกลิ่นอับชื้นปะปนกับกลิ่นเหม็นสาบของเชื้อราทำให้เธออยากจะอาเจียนดารินหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องไปรอบๆห้องเพดานที่เคยเป็นสีขาวกลับมีคราบดำปกคลุมเหมือนเมฆฝนเฟอร์นิเจอร์ถูกทิ้งร้างน้ำหยดจากหลอดไฟที่ห้อยลงมากลางห้องดังเป็นจังหวะเธอคุกเข่าลงสำรวจพื้นน้ำที่ขังอยู่สะท้อนแสงไฟฉายทำให้เธอเห็นรอยเท้าเปียกใหม่ๆที่ไม่ใช่ของเธอ
ใคร ใครอยู่ที่นี่น่ะ
เสียงของเธอเบาแต่กลับดังสะท้อนในความเงียบเธอเงยหน้าขึ้นยืดตัวขึ้น ทันทีแสงไฟฉายสั่นไหวเล็กน้อยเมื่อมือของเธอเริ่มสั่นดารินกลั้นลมหายใจฟังเสียงระอบตัวเสียงฝีเท้า ช้าๆดังขึ้นจากชั้นสองเธอเงยหน้ามองบันไดไม้ที่ขึ้นราเสียงฝีเท้าดังต่อเนื่องแต่กลับไม่มีเงาใดๆปรากฏบนพื้นห้องด้านล่างบนชั้นสองดารินก้าวขึ้นบันไดอย่างระมัดระวังแต่ละก้าวของเธอทำให้บันไดไม้ส่งเสียงเอียดอาร์ตเธอหยุดยืนตรงโถงทางเดินไฟฉายส่องไปข้างหน้าอย่างช้าๆประตูทุกบานปิดสนิทบางบานมีคราบน้ำ ไหลลงมาเหมือนกำลังร้องไห้ สายตาของเธอสะดุดกับบานประตูสุดท้ายเสียงหยดน้ำดังมาจากด้านใน เธอเดินเข้าไปใกล้วางมือบนประตูความเย็นชื้นจากไม้ซึมผ่านปลายนิ้ว ประตูเปิดออก ในห้องนั้นไม่มีใครอยู่แต่บนผนังกลับเต็มไปด้วยตัวอักษร ที่ถูกเขียนไว้ด้วยคราบน้ำและเชื้อรา ออกไปก่อนที่มันจะถึงคุณ ดารินถอยหลังหายใจหนักขึ้น เธอควบคุมตัวเองให้สงบก้าวถอยออกมาช้าๆแต่ทันใดนั้นเธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่อยู่ข้าง หลังเธอหันกลับมา และแสงไฟฉายของเธอก็ส่องไปเจอกับดวงตาสีขาวขุ่นที่มองกลับมา เธอกรีดร้องในลำคอแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ดารินยืนตัวแข็งทื่อดวงตาสีขาวขุ่นคู่หนึ่งยังคงจ้องมองเธอจากมุมห้อง ความเงียบปกคลุมไปทั่วน้ำหยดจากหลอดไฟเก่าดังทาเบาแต่ในหัวของเธอ เสียงก้องสะท้อนจากหัวใจที่เต้นแรงดังกว่าอะไรทั้งหมด เธอยกไฟฉายขึ้นอีกครั้งส่องไปที่เงานั้นดวงตานั้นหายไปแล้ว มีเพียงผนังที่เต็มไปด้วยคราบน้ำ และเชื้อราสีดำ ที่เหมือนกำลังขยับไหวเองในความมืดดารินถอยหลังอย่างระมัดระวังหายใจสั้นและที่ความกลัวจับขั้วหัวใจทุกย่างก้าวที่ถอยหลังทำให้พื้นไม้ส่งเสียงลั่นดังเอียดอาร์ตเธอพยายามไม่สนใจเสียงนั้นแต่แล้ว เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้อยู่ด้านหลังเธอ เสียงมันเหมือนใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆเธอรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านมาตามต้นคอเธอกลืนน้ำลายมือที่ถือไฟฉายสั่น จนลำแสงสั่นไหวไปทั่วผนังร่างของเธอกล้าพอที่จะหันกลับไปมองด้านหลังอย่างรวดเร็วแต่กลับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นดารินเดินลงบันไดกลับมาชั้นล่างอย่างเร่งรีบ เธอควบคุมเสียงฝีเท้าของตัวเองให้เบาและมั่นคงที่สุดทันทีที่เท้าของเธอแตะพื้นชั้นล่างเธอได้ยินเสียงเหมือนน้ำไหลดังมาจากห้องครัว เธอเดินไปตามทางเสียงน้ำไหลดังชัดเจนขึ้น เรื่อยๆห้องครัวที่เธอเดินผ่านดูเหมือน จะถูกใช้งานมานานแล้วคราบน้ำมันก็เต็มเตาและอ่างล้างจานก็เต็มไปด้วยน้ำที่ไหลล้นออกมาบนพื้นดารินส่องไฟฉายไปรอบๆสังเกตเห็นว่าคราบน้ำบนพื้นเหมือนกับถูกลากไปเป็นทางยาวเธอตามรอยนั้นไปจนถึงมุมหนึ่งของห้อง ทันใดนั้นน้ำในอ่างกลับหยุดไหลทุกอย่างเงียบลงอย่างน่าขนลุกเธอเอื้อมมือไปแตะก๊อกน้ำแต่มือของเธอกลับเจออะไรบางอย่างที่เย็นเยียบจนเธอสะดุ้ง เธอชักมือกลับทันทีสายตาของเธอส่องไฟฉายไปที่ก๊อกน้ำ และในที่สุดเธอก็เห็นมัน มือขาวซีดที่โผล่ออกมาจากน้ำในอ่างกำลังจับก๊อกน้ำอยู่ดารินลุกขึ้นยืนตัวตรงเธอไม่หันหลังกลับไปอีกสัญชาตญาณบอกเธอว่า ถ้าเธอหันกลับไปสิ่งที่อยู่ข้าง หลังอาจทำให้เธอไม่สามารถเดินออกไปจากที่นี่ได้อีก เธอรวบรวมความกล้าวิ่งออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว รองเท้าของเธอเหยียบลงบนพื้นน้ำที่แฉะจนเกิดเสียงดังสะท้อนเธอไม่สนว่าทางข้างหน้า จะพาไปที่ไหนเธอต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ดารินหยุดหายใจแรงอยู่กลางถนนเธอก้มตัวเอามือยันเข่าขณะพยายามตั้งสติเสียงรอบตัวเงียบสนิทอีกครั้งมีเพียงเสียงหอบของเธอที่ดังอยู่แสงไฟจากบ้านร้างยังคงมองเห็นอยู่ไกลๆทันใดนั้นเธอก็สังเกตเห็นเงาหนึ่งยืนอยู่ริมถนนเงาร่างสูงโปร่งกำลังมองตรงมาที่เธอเธอไม่รอช้าหันหลังวิ่งไปในทิศทางตรงข้าม โดยไม่สนว่า ขาจะพาไปที่ไหนเธอรู้เพียงอย่างเดียว ว่าเธออาจถูกตามล่าดารินวิ่งฝ่าคอวอ หามมืดไปตามถนนสายเปลี่ยวเสียงลมหายใจของเธอก้องอยู่ในโสตประสาทความเหนื่อยล้ากัดกินพละกำลังที่เหลืออยู่แต่เธอไม่อาจหยุดได้เงานั้นยังคงตาม หลังมาเหมือนจงใจไล่ล่าถนนเส้นเล็กปกคลุมไปด้วยความเปียกชื้นฝนที่ตกโปรยปรายก่อนหน้านี้ ทำให้พื้นดินลื่นและมีกลิ่นดินโชย เธอกระโดดข้ามแอ่งน้ำเล็กๆแต่ก็ยังลื่นจนแทบเสียหลัก เสียงฝีเท้าของเธอเงียบลงครู่หนึ่งเมื่อเธอหลบเข้าข้างทาง พยายามซ่อนตัวในพุ่มไม้เธอหอบหายใจเบาๆและเหลียวมองรอบตัว ในเงามืดของค่ำคืนดวงไฟจากเสาไฟเก่ากระพริบเป็นจังหวะอย่างน่าขนลุกดารินกอดเข่าพยายามบังคับเสียงหายใจไม่ให้ดังจนเกินไป ร่างกายเธอเปียกโชกด้วยเหงื่อและน้ำฝนเสียงน้ำหยดดังมาจากกิ่งไม้ข้างบนคล้ายเสียงกระซิบจากใครบางคนที่เธอไม่อยากมองหา ท่ามกลางความเงียบเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้งครั้งนี้ ไม่ได้มาเพียงหนึ่ง แต่เหมือนกับมีหลายคู่ที่ก้าวเดินพร้อมกันดารินเบิกตากว้างความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่างเธอไม่กล้าลุกขึ้นมองหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอกเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆหยุดนิ่ง ตรงจุดที่เธอนั่งซ่อนเธอหลับตาแน่น และภาวนาให้มันผ่านไปแต่กลับได้ยินเสียงหายใจเบาๆใกล้ๆหูทันใดนั้น มือเย็นเฉียบคว้าเข้าที่ไหล่ของเธอดารินสะดุ้งสุดตัวร่างกายแข็งทื่อเธอหันกลับไปอย่างช้าๆสายตาเบิกกว้างเมื่อเห็นร่างสีดำสนิทที่มีดวงตาแดงเรืองรองมันไม่ได้พูดอะไรแต่เพียงแค่จ้องมองเธอดาริน พยายามถอยหนีแต่กลับพบว่ามีร่างอื่นๆปรากฏขึ้นรอบตัวเธอ พวกมันค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ เธอขยับลุกขึ้นและพยายามวิ่งแต่เหมือนกับขาของเธอไม่ตอบสนองร่างของเธอหนัก อึ้งเหมือนถูกกดไว้เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นรอบตัวเหมือนพวกมันกำลังสนุกกับความหวาดกลัวของเธอ ดารินรวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายดึงไฟฉายที่ยังถืออยู่ขึ้นมาส่องไปยังร่างเหล่านั้นเสียงกรีดร้องของพวกมันดังขึ้น พร้อมๆกันพวกมันถอยกรูดไปในเงามืดไฟฉายที่ส่องแสงสว่างเป็นเหมือนสิ่งเดียวที่ช่วยชีวิตเธอ เธอวิ่งออกจากจุดนั้นไปสุดกำลังเสียงฝีเท้าของพวกมันเริ่มหายไปไกลแต่ดาริน ยังไม่หยุดเธอต้องหาทางออกจากสถานการณ์นี้ให้ได้ ในที่สุดเธอเจอบ้านไม้หลังหนึ่งที่อยู่กลางป่าดารินเคาะประตูอย่างแรง หวังว่าจะมีใครช่วยเธอได้แต่บ้านหลังนั้นกลับดูร้างเธอเปิดประตูเข้าไปภายในมืดสนิท และเงียบงันกลิ่น อับโชยขึ้นมาจากพื้นไม้เสียงน้ำหยดเบาๆดังอยู่ในห้องเธอปิดประตูอย่างระมัดระวังและถอยไปพิงกำแพง
ปลอดภัยแล้วเหรอ
เธอพึมพำกับตัวเอง แต่ในความเงียบเสียงบางอย่างกลับดังขึ้นจากข้างหลังเธอเสียงนั้นกระซิบชัดเจน ภายในบ้านไม้หลังเก่าดารินค่อยๆก้าวเข้าไปในความมืดเสียงไม้กระดานลั่นอิดอาดใต้ฝ่าเท้าเธอพยายามหายใจให้เงียบที่สุดไฟฉายในมือส่องแสงริบหรี่จับไปยังเฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่เต็มไปด้วยยาฝุ่นเสียงกระซิบที่ได้ยินเมื่อครู่ยังคงก้องอยู่ในใจแต่ไม่มีร่องรอยของใครเลยดารินหยุดยืนนออยู่กลางห้องดวงตาของเธอจ้องมองไปยังกรอบรูปเก่าๆบนผนังรูปภาพสีซีดจางนั้นดูเหมือนจะเป็นครอบครัวหนึ่งแต่ใบหน้าของพวกเขาถูกขีดจนเลอะเทอะเสียงจากเบื้องล่าง เสียงเดิมดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มาจากด้านล่างของบ้านดารินสะดุ้งเธอชี้ไฟฉายลงไปยังพื้นไม้พบว่ามีช่องเปิดเล็กๆที่ดูเหมือน จะเป็นประตูกับดักเธอก้มลงพิจารณาเห็นกลอนเก่าๆที่คลายออกอยู่เธอกลืนน้ำลายก่อนตัดสินใจเปิดประตูกับดักนั้นกลิ่นเหม็นอับของความชื้นพุ่งขึ้นมา เผยให้เห็นบันไดไม้ที่นำลงไปสู่ชั้นใต้ดินดารินค่อยๆก้าวลงบันไดเสียงน้ำหยด จากเพดานลงบนพื้นซีเมนต์ดังสะท้อนในอากาศบรรยากาศเปียกชื้น และหนาวเย็นทำให้เธอรู้สึกหนาวจนต้องกอดตัวเอง ไฟฉายในมือส่องไปยังห้องโล่งใต้ดินกำแพงเต็มไปด้วยรอยขีดเขียนประหลาดราวกับข้อความที่เขียนด้วยความรีบเร่ง อย่าเชื่อพวกมัน พวกมันไม่ใช่คน ออกไปข้อความเหล่านี้ถูกขีดเขียนด้วยลายมือที่ดูหวาดกลัวและรีบเร่ง ดารินส่องไปจนถึงมุมห้องและสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอต้องกลั้นเสียงร้อง บนพื้นมีร่างของชายคนหนึ่งนอนอยู่ร่างของเขาแห้งผากเหมือนถูกสูบเอาความมีชีวิตไปจนหมดใกล้ๆกับร่างนั้น มีวัตถุบางอย่างวางอยู่เป็นกล่องเหล็กเล็กๆที่มีรอยสนิมก่อดารินเดินเข้าไปใกล้ด้วยความระมัดระวังเธอเอื้อมมือไปหยิบกล่องนั้นขึ้นมา ก่อนจะเปิดมันออกข้างในมีกุญแจดอกหนึ่ง พร้อมกับจดหมายเก่าที่ถูกเขียนด้วยลายมือหวัด พวกมันจะกลับมาหากเธออ่านสิ่งนี้แปลว่าเธอไม่ปลอดภัยแล้ว พวกมันกำลังตามหาเธอ และตอนนี้เธอคงรู้ตัวแล้วว่ามันคืออะไร ดารินขมวดคิ้วก่อนจะพลิกกระดาษดูด้านหลัง เธอเห็นภาพสเก็ตของร่างบางอย่างที่มีดวงตาแดงเรืองรองเหมือนที่เธอเคยเห็นทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากบันไดที่เธอลงมา เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เธอถอยหลังอย่างลนลานส่องไฟฉายไปยังบันไดและสิ่งที่เธอเห็น ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้นเงาร่างสูงใหญ่ปรากฏขึ้นมันมีผิวสีดำสนิทดวงตาสีแดงจ้องเธอราวกับจะเผาไหม้จิตใจดารินพยายามหาทางหนีเธอวิ่งไปยังอีกมุมของห้อง เห็นประตูเล็กๆอีกบานหนึ่งอยู่ในเงามืด เธอพุ่งตัวไปที่ประตูใช้กุญแจในกล่องไขออกอย่างรีบเร่งประตูเปิดออกเผยให้เห็นอุโมงค์ยาวที่ทอดไปในความมืดเธอไม่คิดจะหันกลับมามองอีกครั้งและรีบวิ่งเข้าไปเสียงของสิ่งนั้นดังตาม หลังมาเสียงฝีเท้าหนักๆที่กระแทกลงกับพื้นเสียงคำรามเบาๆที่ก้องอยู่ในอุโมงค์แต่เมื่อเธอวิ่งจนสุดทางแสงสว่างจากภายนอกก็ดึงดูดเธอดารินพุ่งตัวออกไปอย่างเต็มแรง เธอออกมาพบกับความเงียบงันของป่าใหญ่เสียงนก และแมลงกลับคืนมาพร้อมกับแสงจันทร์ ที่สาดส่องเธอทรุดตัวลงกับพื้นหายใจอย่างเหนื่อยอ่อนแต่สิ่งที่เธอสัมผัสได้คือความเงียบที่ไม่ปกติเสียงกระซิบจากในอุโมงค์ดังขึ้นอีกครั้งและครั้งนี้มันชัดเจนกว่าเดิม
เธอไม่เคยไปจากที่นี่
ดารินวิ่งไปเรื่อยๆแม้จะรู้สึกเหนื่อย และเริ่มสิ้นหวังแต่ยังคงไม่ยอมแพ้จนกระทั่งเธอเจอแสงที่ลอดออกมาจากช่องแคบๆด้านหน้ามันเหมือนทางออกจากป่าอันมืดมิดนี้แล้ว แต่เมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้ๆกลับพบว่ามันคือทางตันเธอหันหลังกลับก็พบว่ามีสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด ทันใดนั้นเสียงทุ้มจากที่ไหนสักแห่งดังขึ้น
ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความกลัว
ดารินสะดุ้งเห็นเงาหัวหน้าทีมสว่างออกมาจากความมืดแต่แล้ว มันกลับค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นอวัยวะที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนต้นไม้ในป่าล้อมรอบเธออย่างไม่ให้ทางหนี เสียงนั้นยังก้องอยู่ในหัวใจของเธอ
ทุกคนที่ล้วนมาที่นี่ ล้วนตกเป็นส่วนหนึ่งของมัน
มันคืออะไร
ดารินพูดเสียงสั่นเห็นภาพหลอนในหัวมันคือภาพของผู้คนที่หายตัวไปก่อนหน้าเธอตัวตนพวกเขาค่อยๆถูกดูดกลืน โดยสิ่งที่น่ากลัวนี้จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน ร่างที่อยู่ตรงหน้าเริ่มเปลี่ยนแปลงจากเงาเป็นรูปร่างที่แปลกประหลาดคล้ายกับการผสมกันของสิ่งมีชีวิต ในธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยเห็น
เราเป็นผลลัพธ์ของการทดลองของรัฐบาล
เสียงทุ้มกระซิบเข้าหูดารินใจของเธอหล่นลงไปในท้อง
การผิดพลาดในห้องปฏิบัติการลับทำให้เกิดเชื้อรานี้ เชื้อราที่มีพลังในการควบคุมความกลัวของมนุษย์
ร่างนั้นพูดต่อมันเผยให้เห็นภาพห้องทดลองเก่าๆที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งมีสารเคมีและเครื่องมือมากมายวางกระจัดกระจาย
เชื้อราเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำให้มนุษย์สามารถรับมือกับความกลัวได้ แต่ผลลัพธ์มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด มันทำให้จิตใจมนุษย์เห็นภาพหลอนที่น่ากลัวที่สุด จนทำให้หัวใจหยุดเต้น
ดารินเบิกตากว้าง
คุณคือผลลัพธ์ของการทดลองอย่างนั้นเหรอ
มันยิ้มแบบเย็นชา
ไม่ใช่แค่เรา ทุกคนที่มาที่นี่ก็เป็นผลลัพธ์เหมือนกัน สิ่งที่คุณเห็นในป่าเนี่ยคือความกลัวที่มันสร้างขึ้น จนทำให้ทุกคนล้มเหลว
ดารินรู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบที่ไหลผ่านร่างกายของเธอ ความกลัวที่เกาะกินใจเธอทำให้รู้สึกเหมือนจะหมดแรง เธอวิ่งออกจากที่นั่นแต่ไม่สามารถหนีไปไหนได้ แม้จะพยายามหนีแต่เชื้อรานั้น เริ่มแผ่ขยายไปในป่าอย่างรวดเร็ว มันห้อมล้อมเธอเหมือนกับการปิดกั้นทุกทางหนีภาพหลอนปรากฏขึ้นในใจของดาริน เธอเห็นภาพของหัวหน้าทีมที่เคยหายตัวไป พวกเขาทั้งหมดหลุดพ้นจากชีวิตและถูกแปรสภาพเป็นส่วนหนึ่งของเชื้อราแห่งความกลัวนี้ดาริน พยายามวิ่งไปยังทางที่ดูเหมือนจะพาเธอออกจากป่า แต่ทางนั้นกลับนำเธอกลับไปที่จุดเดิมดวงตาของเธอเริ่มมืดลงคำพูดของเสียงทุ้มดังขึ้นในหัวอีกครั้ง
เธอไม่อาจหนีได้ เพราะความกลัวมันจะเป็นพลังงานของเรา